สวัสดีบางแสน
สวัสดีบางแสนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการสวัสดีบางแสนเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์หลังข่าวท้องถิ่นนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ จะมาพูดคุยกับผู้จัดการโครงการจัดการชายฝั่งชลบุรีนะครับ ว่าในการประชุม ในครั้งนี้ครับที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการ ประชุม การจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครับเป็นอย่างไรนะครับ และต่อจากนั้นเราก็จะมาคุยกับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาที่เป็นผู้บุกเบิกและผลักดันโครงการนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมเข้ามากันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านผู้จัดการโครงการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการจังหวัดชลบุรีครับ คุณวิทยาคุณปลื้มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะสอบถาม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก่อนนะครับว่างานการประชุมในครั้งนี้ครับจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ
ผมอยากอธิบายสั้นๆก่อนว่าคือโครงการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็คือเป็นความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีซึ่งเริ่มต้น
ครับ ครับ
จากท้องถิ่นที่อยู่บริเวณชายฝั่งนะครับรวมตัวกัน
ครับ
เป็นคณะกรรมการจัดการชายฝั่งบูรณาการจังหวัดชลบุรีซึ่งเราก็จะต้องเราเป็นเหมือนกับเป็นโครงการนำร่องของประเทศไทยนะครับคือเลือกเอาเอาโครงการของชลบุรีเนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างโครงการนำร่องนะครับแล้วก็มันไปมีความร่วมมือกับโครงการระหว่างประเทศก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
เพมซี
ครับ
ก็คือเป็นพันธมิตรการจัดการสิ่งแวดล้อมใน ในทะเลเอเชียตะวันออกซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกอยู่ด้วยใน เพมซี เนี่ยเขาก็จะมีคณะอีกคณะหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น เพมซี Network หรือ คณะกรรมการ เครือข่ายของของ เพมซี นะครับที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลท้องถิ่น นะครับเขาเรียกว่าตัวย่อว่า พี เอ็น แอล จี นะครับ เพมซี Network for Local Government ชลบุรีของเราหรือ ICM ชลบุรีเนี่ยนะครับก็มาเป็นสมาชิกของ พี เอ็น แอล จี ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด แปด ประเทศนะครับแล้วก็ เมื่อเราแยกออกเป็นเป็น local government หรือว่ารัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เมือง ยี่สิบห้า จังหวัดจาก แปด ประเทศที่เป็นสมาชิก นะครับอันนี้เนี่ยทุกปีเขาก็จะมีการประชุมเครือข่ายสำหรับ แปด ประเทศนี้นะครับยี่สิบห้าเมืองนี้
อ๋อนี่คือก็ คือนี่คือจุดเริ่มต้นที่จะต้อง
ใช่ จุดเริ่มต้นครับครั้งนี้เนี่ยประชุมปี สองพันสิบ ฟอรัมนะครับก็มาที่จังหวัดชลบุรีหรือ
ครับ
ICM ชลบุรีเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับซึ่งก็จะมีการ จัดประชุมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง และก็ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ
นะครับแต่สมาชิกของแปดประเทศ ยี่สิบห้า เมืองเนี่ยเขาก็จะมาก่อน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ หลังจากที่มีการประชุม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสี่ ก็จะมีการไปดูงาน นะครับก็เรียกว่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมีการจัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเกียรติของพวกเราชาวชลบุรี
ประเทศที่มาเนี่ยครับประเทศเขาเป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดอยู่กับชายฝั่งทะเลทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือสมาชิกของของ เพมซี เนี่ยก็คือประเทศที่มีพื้นที่ติดอาณาเขตของเอเชียตะวันออกนะครับสมาชิกแปดประเทศเนี่ยก็ได้แก่ประเทศประเทศจีนนะครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียไทยเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อย่างเงี้ยนะครับคือก็เป็นแปดประเทศ
ครับ ก็จะมีแปดเมืองเออจะมียี่สิบห้าเมืองในนั้นมา
นะครับ แล้วก็บาง ใช่ฮะบางบางจังหวัดเนี่ยนะครับประเทศจีนเนี่ยอาจจะมีถึงประเทศจีนเนี่ยมีตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่จังหวัด
ครับ
นะครับแล้วก็ประธานประธานของคณะกรรมการเครือข่ายเนี่ยขณะนี้ประธานก็คือผู้ ผู้ผู้ว่าการ เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนเป็นเป็นประธานใหญ่นะครับอินโดนีเซียนี่มีประมาณ
ครับ
หกเมือง
ครับ
ที่เป็นสมาชิกนะครับฟิลิปปินส์ประมาณสี่ สี่เมืองหรือสี่จังหวัด
ครับ
นะครับประเทศไทยนะมีชลบุรีจังหวัดเดียวที่เป็นสมาชิก
ครับ
คือรวมแล้วเนี่ย ที่เป็นสมาชิกปัจจุบันนะครับสมาชิกสามัญเนี่ยก็คือยี่สิบห้าเมือง นะครับ
เห็นบอกว่าชลบุรีนี่ก็เป็นเมืองท่าแล้วก็เป็นเมืองที่เมืองท่องเที่ยวด้วยมีความจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้อง
ครับ
มีการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการตรงนี้
ก็คืออันนี้เป็นมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยทางชายฝั่งถือว่ามีความสำคัญ
ครับ
คือจังหวัดชลบุรีของเราเป็นจังหวัดที่มีทั้งเป็นจังหวัดการท่องเที่ยวจังหวัดอุตสาหกรรมฉะนั้น
ครับ
ถ้าเราไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับมันจะกระทบไปหมดเราให้ความสำคัญกับเรื่องอุตสาหกรรมแล้วก็ไม่ดูแลว่าอุตสาหกรรมจะทำให้เกิดน้ำเสียอย่างไรนะครับเรามีท่าเรือแล้วเรือที่เข้ามาท่าเนี่ยนะครับอาจจะทิ้งน้ำมันทิ้งอะไรลงทะเลเราไม่ดูแลเนี่ยนะครับหรือมีการตัดไม้ทำลายป่าชายเลนอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมันก็มีผลกระทบระยะยาวกับ จังหวัดของเรานะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของ ภาคประมงหรือแม้แต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นในน้ำหรือในอากาศก็จะมีปัญหาฉะนั้นเนี่ย โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ทราบทราบมาว่าในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราไม่ได้เอาแค่อำเภอหรือตัวเมืองที่อยู่ชายฝั่ง
ครับ
ท่านนายกบอกว่าตอนนี้อยากจะให้ได้ทั้งจังหวัดเลย
ครับก็เป็นก็เป็นนโยบายของของผมนะครับในฐานะผู้จัดการเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ย
นะฮะ ครับ
สมาชิกของ ICM ชลบุรีหรือคณะกรรมการชายฝั่งบูรณาการชลบุรีเนี่ย
ครับ
เรามีสมาชิกเฉพาะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ชายฝั่ง
ครับ
นะครับยี่สิบหกท้องถิ่นนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เนี่ยเทศ คลองตำลุนะครับทั้งเทศบาลทั้งอบตยาวไปจนถึงแสมสารติดกับระยองเลยนะครับประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโลเมตรชายฝั่งเนี่ย
ครับ
ความรับผิดชอบเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมในชายฝั่งเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของท้องถิ่นที่อยู่ริมทะเลแล้ว ปัจจุบันเนี่ยน้ำเสียที่มันลงมาสู่ทะเล มันก็เริ่มมาจากป่าเขาแหล่งต้นน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ นำเอาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มามาเป็นคณะกรรมการ ICM ชลบุรีร่วมกัน เราจะได้มีการวางแผนว่าการดูแลรักษาต้นน้ำของเขาควรจะรักษาอย่างไรนะครับดูแลลำคลองธรรมชาติอย่างไรเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงลงมาสู่ทะเลนะเกือบทั้งหมดนะครับมันจะสู่ทะเลโดยตรงหรือบางทีไปออกแม่น้ำบางปะกงแล้วก็ออกสู่ทะเลฉะนั้นถ้ามีน้ำเสียออกไปเนี่ย เมื่อมันออกทะเลแล้วมันก็ต้องมามีผลกระทบกับชายฝั่งของเราด้วยฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็เป็นแนวคิดที่
ครับ
เรา ดึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดทั้ง เก้าสิบเก้า แห่งในจังหวัดชลบุรีเนี่ยขณะนี้
ครับ
มาเป็น สมาชิกเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับในการประชุมคราวนี้เนี่ย เราก็จะแสดงศักยภาพให้กับ เพื่อนบ้านของเรานะครับที่เป็นสมาชิกอีกยี่สิบห้า
ครับ
เมืองเนี่ยได้เห็นว่าชลบุรีเราเป็นเป็นจังหวัดแรก
ครับ
ที่นำเอาท้องถิ่นย่อยๆทั้งหมดมาเป็นสมาชิกของ ICM
อืม
นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่า
จะมีการลงนามด้วย
มีมีการลงนามนะครับคือในการประชุมครั้งนี้จะมีลงนามสมาชิกใหม่
นะฮะ ครับ
ที่จะมาเข้าเป็นสมาชิก กับ พี เอ็น แอล จี ด้วยนะครับก็คือเป็นเป็นอีกเมืองหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย นะครับเป็นสมาชิกเข้ามานะครับและเราจะมีการลงนามสมาชิกของ ICM ชลบุรีด้วยนะครับว่าให้ให้กับต่างประเทศเขาได้เห็นว่าในชลบุรีของเราเนี่ยเราทำอะไรกันมาแล้วบ้างแล้วก็จะมาทำพิธีลงนามกันในวันใน ในที่ประชุมแล้วก็ประกาศให้ทั่วประเทศได้แล้วก็ทั่วทั่วโลกที่เป็นสมาชิกเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เห็นได้ว่าเราทำอะไรมาแล้วบ้าง
โอ้โหนี่คือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับที่ประกาศให้เห็นว่าท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้นำแล้วก็เป็นจุดริเริ่มในสิ่งดีๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ ครับ
ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยผมคิดว่ามันมากมายมหาศาลนักนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ช่วงเวลาการประชุมระยะเวลาการประชุมมาเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินหรือรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในละแวกนั้นได้นะฮะ
ครับ ก็ก็ ผมว่าอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องรายได้โดยตรงที่ที่มาจากผู้ประชุมผู้ประชุมที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
ขณะนี้ทั้ง ยี่สิบห้า จังหวัด ยี่สิบห้า เมืองที่จะมาที่จะมาประชุมครั้งนี้นะครับก็ตอบรับมาเกือบจะครบถ้วนแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะมีผู้ติดตามมาด้วยนะครับก็รวมแล้วก็คาดว่าประมาณน่าจะร้อยกว่าคนที่มาจากต่างประเทศนะครับร่วมกับท้องถิ่นของเราอีกนะครับก็อีกประมาณ
ครับ ครับ
สองร้อยถึงสามร้อย คน
ครับ
ก็รวมแล้วเป้าหมายของเราในการวิธีประชุมก็จะประมาณ สามถึงสี่ร้อย คน
อืม
นะครับนี่เงิน จาก จากผู้ที่เข้ามาประชุมอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นจำนวนหลายล้านบาทแล้วที่ที่ได้โดยตรง
ครับ ฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือการ ให้เขาได้มาเที่ยวในเบื้องต้นก่อนได้มาเห็นจังหวัดชลบุรีว่าเราน่าอยู่ยังไงเราน่าเที่ยวอย่างไรมีของดีอะไร
สร้างความประทับใจ
ครับแล้วเขาก็เวลากลับไปประเทศเขาเขาก็เป็นจะเป็นสื่อ
นะฮะ ไปบอกต่อ
ประชาสัมพันธ์ให้
ครับอืม
เพื่อนบ้านเขาเพราะคนที่มาเนี่ยจะเป็นผู้ว่าของเมืองเป็น
ครับ ครับ
นายกเทศมนตรีของเมือง
ครับ
คือเป็นผู้บริหารระดับสูงของเมืองทั้งนั้นนะครับเขาก็จะไปประชาสัมพันธ์ได้ว่า ประชาชนของเขาจะมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีของเราได้เราเลือกการประชุมในช่วงลอยกระทง
ครับ
เพราะเราคิดว่าประเพณีลอยกระทงของเราเนี่ยเป็นประเพณีที่สำคัญ
ลอยกระทง ครับ
อยากจะให้เขามาเห็นความสวยงามของประเพณีวัฒนธรรมของเราเราก็จะมีการต้อนรับเขาในลักษณะของงานลอยกระทงด้วย
ครับ อืม
ในคืนวันที่ ยี่สิบสาม นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นเจ้าภาพในการจัดงานลอยกระทงต้อนรับ
ครับ
ต่างชาติที่มาในครั้งนี้ด้วยครับ
ความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกคนก็จะได้รับผลดีๆกับการประชุมในครั้งนี้นะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ท่านนายก ฝากอะไรกับพี่น้องที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้บ้างครับ
ฝากเรียนพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับในช่วงเรียกว่าเรื่องช่วงลอยกระทงเนี่ย จังหวัดชลบุรีเรา ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับในการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเครือข่าย พี เอ็ม ซี หรือเครือข่าย สิ่งแวดล้อมทางทะเลเอเชียตะวันออกนะครับทั้ง ยี่สิบห้า เมืองนะครับซึ่งเป็นต่างประเทศที่เขาจะมาประชุมกันที่ประเทศไทย นะครับก็ ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนะครับในการต้อนรับขับสู้นะครับก็ขอให้พวกเราได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพที่ดี ในการต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ผู้ที่เข้าร่วมประชุมจะไปเยี่ยมชมซื้อสินค้านะครับก็ฝากให้อำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้เข้ามาร่วมประชุมด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นความประทับใจ ให้เขาเนี่ยนำเอาไปพูดต่อในประเทศของเขานะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียงแล้วก็รายได้ทางด้านของการท่องเที่ยวและด้านอื่นของจังหวัดชลบุรีในอนาคตต่อไป นะครับและก็อันนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะเป็นความยั่งยืนในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของจังหวัดชลบุรีให้คงอยู่ตลอดไป ก็ขอประชาสัมพันธ์และขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวชลบุรีได้มีส่วนร่วมในการประชุม ในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจกับการที่เราได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณชายฝั่งนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้จัดการโครงการการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการจังหวัดชลบุรีด้วยครับคุณวิทยาคุณปลื้มครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านด้วยครับครับ เอาละครับคุณชมครับเดี๋ยวเรา ไปต่อกันที่เทศบาลเมืองศรีราชาครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองศรีราชาครับนั่งอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาคุณฉัตรชัยทิมกระจ่างครับก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิก งาน ICM หรืองานพัฒนาชายฝั่งแบบบูรณาการครับซึ่งเราจะจัดงานที่เรียกว่า แพมซี ฮะขึ้นที่โรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ครับสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับการเป็นแชมป์ ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ได้ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆครับท่านครับ แนวความคิดในการจัดการประชุมครั้งนี้ครับ
ครับ
มีแนวคิดเริ่มมาจากอะไรครับ
อืมมันเป็นการประชุมปกตินะครับแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยใน
ฮะ
สิบสี่ ประเทศนะครับ
ครับ
ในเครือข่ายของ เพมซี
ครับ
นะครับ ก็คือก็มีทั้งหมด สิบสี่ ประเทศในเอเชียตะวันออก
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าที่เป็น สมาชิกนะครับ แล้วก็การประชุมครั้งนี้เนี่ยเขาเขาเรียกว่าการประชุม พี เอ็น แอล จี
อืมครับ
คือหมายความว่าเป็นการประชุม ประเทศต่างๆที่ที่เป็นเครือข่าย ICM ทั้งหมดนะครับมาประชุมกัน
ครับ
ในปีนี้ทาง ICM จังหวัดชลบุรีเนี่ย
ครับ
โดยท่านวิทยาคุณปลื้มเนี่ยท่านเป็นผู้จัดการโครงการก็รับที่จะมาเป็นเจ้าภาพ ในการประชุมที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับที่
ครับ
เดอะไทยรีสอร์ทครับ
การจัดการประชุมในครั้งนี้ครับภารกิจหลักๆที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือการบูรณาการชายฝั่ง
การบูรณาการชายฝั่งครับ
ทำไมต้องมีการบูรณาการชายฝั่งเนี่ยครับ
คือคืออย่างนี้ฮะการดำเนินการที่เราทำเป็นแบบรูปแบบเนี่ยแต่เดิมมีห้า ห้าท้องถิ่นนะครับที่เราเริ่มต้นนะครับแล้วต่อจากที่ท่านวิทยาได้ดำเนินการมาเนี่ยนะครับก็มี ยี่สิบหก ท้องถิ่นที่ติดทะเล
ครับ
แต่ในปีนี้นะครับปลายปีนี้จะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เพิ่มเติมขึ้นมาอีก เจ็ดสิบสาม ท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีที่ไม่ติดทะเลทั้งหมด
แล้ว
เพราะเราถือว่า
แล้วสืบเนื่องยังไงที่เขาไม่ติดทะเลแล้วต้องต้องต้องมาบูรณาการ
ครับคืออย่างนี้ครับเราก็มีโครงการ จากห้วยหนองคลองบึงสู่ทะเลเพราะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับน้ำจากที่ไม่ได้อยู่ติดทะเลเนี่ยยังไงก็ต้องลงทะเลวันยังค่ำ
อ๋อครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นอกเหนือจากที่ติดทะเลดำเนินการเนี่ย
ครับ
ข้างบนที่ไม่ติดทะเลก็สามารถดำเนินการได้อาทิเช่นจัดการเรื่องขยะอาทิเช่นจัดการเรื่องแหล่งน้ำเสียอาทิเช่นจัดการเรื่องแหล่งต้นน้ำลำธารอาทิเช่นจัดการเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆก็สามารถดำเนินการเพื่อให้เป็นองค์รวมทั้งจังหวัดเนี่ยสามารถทำแล้วเนี่ย เป็นแผนในการที่จะ เป็นแผนยุทธศาสตร์ในการจัดการก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราทำแล้วเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของเราชาวจังหวัดชลบุรีแล้วก็เป็นแม่แบบเป็นตัวอย่างเป็น good practice นะครับให้กับทางประเทศอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเท่ากับว่าเป็นที่เดียวในในโลกนะครับที่จัดการแบบ สิ่งแวดล้อมทั้งจังหวัดแบบนี้
เราจะได้ประโยชน์อะไรจากการประชุมครั้งนี้บ้างครับ
แน่นอนครับคือในการประชุมครั้งนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับก็คงจะคุยเกี่ยวกับเรื่องมาตรการต่างๆนะครับในการที่จะเตรียมการ ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันรั่วไหลในทะเลเพราะฉะนั้น น้ำเสียจากที่นี่อาจจะไปสร้างเสียให้กับประเทศอื่นได้น้ำเสียจากประเทศอื่นก็สามารถมาเสียให้กับประเทศเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นเครือข่ายสิบสี่ประเทศก็เหมือนกันนะครับเราเป็นพันธมิตรกันในการที่ช่วยกันจัดการในแต่ละประเทศก็ทำให้ในเอเชียเราเนี่ย ท้องทะเลก็น่าอยู่มากขึ้นถ้าถึงจะเสียก็เสียได้ได้ได้น้อยกว่าหรือว่ามีการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้นะครับนี่ก็คือ ยุทธศาสตร์ที่เราทำร่วมกัน
แล้วในวันนั้นเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับในการประชุมครั้งนี้
คือก็โอเคฮะกิจกรรมก็มีการประชุมในระดับนานาชาติ
ครับ
ก็จะมีประชุมในหัวข้อต่างๆที่ปลีกย่อยขึ้นมานะครับก็คงจะมีหลายหลายข้อนะครับการกัดเซาะชายฝั่ง
ครับ ครับ
นะครับการน้ำมันรั่วไหลและการดำเนินการอย่างอื่นๆที่เป็นต้นแบบในแต่ละประเทศก็จะเอามา ทำนิทรรศการกันนะครับก็สามารถที่ไปไปดูไปชมกันได้
แต่ก็ย้ำกันอีกทีครับนี่คือการประชุมระดับนานาชาติเลย
ระดับนานาชาติครับอย่างน้อยๆก็สิบสี่ประเทศในเอเชียตะวันออก
นะครับ นะฮะแล้วเราก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ
เราเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะครับถือว่าเป็นเราก็ก็ก็คงจะต้องต้อนรับอย่างดีที่สุดไม่ให้เสียที่ประเทศไทยครับ
นะฮะ ครับ ครับสุดท้ายครับอยากจะให้ท่านนายกฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าภาพที่เป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยนะฮะ
ครับก็ถ้าจะฝากนะครับก็คงจะขอฝากกับพี่น้องประชาชนว่าในปีนี้เราเป็นเจ้าภาพ ในระดับเอเชียตะวันออกนะครับในสิบสี่ประเทศจะต้องมาเนี่ย ชาวต่างประเทศประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนจะต้องเข้ามาแล้วก็ ชาวไทยอีกนะครับก็หลายพันคนนะครับที่จะเข้ามาร่วมงานนี้เพราะฉะนั้น ก็ขอให้พวกเราเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็ ช่วยกันทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับทำในสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนเริ่มจากตัวเราแล้วก็ไปสู่สังคมแล้วไปสู่อยู่สิ่งที่ได้สิ่งแวดล้อมที่ดีกลับคืนมานะครับก็ขอพี่น้องประชาชนเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกฉัตรชัย สิมจางครับนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชานะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาช่วงต่อไปของรายการนะครับว่าเรามีข่าวคราวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับกับสวัสดีบางแสนครับ
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน ช่วงเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางเทศบาลเมืองแสนสุข โดยคุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุข เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างแผนพัฒนา สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉบับที่ สาม โดยมีโครงการเพิ่มเติมอีก ยี่สิบสี่ โครงการ และโครงการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งโครงการ อาทิ โครงการเพิ่มศักยภาพให้แก่ตำรวจดับเพลิงในการปฏิบัติงาน โครงการเสริมภาพลักษณ์ตลาดหนองมน เป็นต้น เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองแสนสุข และในช่วงบ่ายวันเดียวกัน คุณวรชาติ ศักวราสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขและคุณสราวุธรอดอยู่ ปลัดเทศบาลเมืองแสนสุข พร้อมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในเทศบาล ได้เข้าประชุมเรื่องติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานจัดประชุมเครือข่ายเพมซี ที่จะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มีความพร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คาดว่าจะเตรียมงานได้สำเร็จลุล่วงก่อนวันงานอย่างแน่นอน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดให้มีการนำข้าวสารพระราชทาน ซึ่งเป็นข้าวสารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ และเฉลิมพระชนมพรรษา จากคณะนโยบายข้าวแห่งชาติ ซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุข ได้สนองพระมหากรุณาธิคุณ นำข้าวสารบรรจุถุง ถุงละประมาณ ห้าร้อย กรัมนำแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มีชื่ออยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยประชาชนที่ได้รับต่างก็มีความสุขและตื้นตันจากพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เทศบาลเมืองแสนสุข โดยคุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุขร่วมกับคุณไพรเวศและคุณจตุพรขาวเหลือง ได้จัดงานประเพณีกฐินประจำปีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยได้มีการแห่ขบวนกฐินซึ่งประกอบด้วยขบวนต่างๆจากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขแห่ไปรอบตลาดหนองมนหนึ่งรอบก่อนจะเข้าถวายผ้ากฐินและเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆที่จำเป็นแก่คณะสงฆ์ณวัดแจ้งเจริญดอน ซึ่งตลอดทั้งสองข้างทางที่ขบวนกฐินแห่ผ่านก็ได้มีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าให้ความสนใจทำบุญมากมายโดยเฉพาะภายในบริเวณวัดก็ยังมีประชาชนรอร่วมทำบุญในงานกฐินนี้อย่างล้นหลาม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดให้มีการประชุมเพื่อหามติร่วมกันของที่ประชุมเกี่ยวกับโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บริเวณสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขโดยภายในงานจะจัดให้มีกิจกรรมการออกบูธจากหน่วยงานต่างๆภายในพื้นที่ การจัดกิจกรรมการแสดงจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ การประกวดและการแข่งขันสำหรับเด็ก การมอบทุนให้กับนักเรียนเรียนดี นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีการบริการอาหารและน้ำดื่มสำหรับเด็กๆตลอดงาน และเมื่อเวลา เก้านาฬิกากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้จัดเจ้าหน้าที่ออกทำความสะอาดพื้นที่บริเวณตำบลแสนสุขเพื่อทำการต้อนรับขบวนเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จะเสด็จพระราชดำเนินในงานพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยบูรพาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และต้อนรับทัพนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชลบุรีเกมส์อีกด้วย สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
และทั้งหมดนี้คือรายการสวัสดีบางแสนนะครับหากคุณผู้ชม จะแนะนำรายการหรือว่ามีเรื่องร้องเรียนไปกับทางเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับโดยพิมพ์ ที บี แล้วก็ตามด้วยข้อความต่างๆเข้ามานะครับ หรือว่าจะไปร้องเรียนเขียนจดหมาย มาที่เทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้ครับหรือว่า หนังสือพิมพ์แสนสุขนิวส์นะครับด้านหลังก็จะมี เอกสารให้กรอกนะครับในเรื่องของการร้องเรียนในเรื่องของคำแนะนำต่างๆครับส่งมาได้ครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขนะครับแล้วครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีบางแสนครับ
สวัสดี บางแสน